ที่ร้านอ้อมบิ๊กไบค์นะคะ ติดแบล็คลิสต์สามารถออกได้ อายุงานน้อยสามารถออกได้ ไม่มีคนค้ำประกันสามารถออกได้ อาชีพอิสระ พ่อค้าแม่ขาย รับเหมาสามารถออกรถที่ร้านอ้อมบิ๊กไบค์ได้ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะผิดหวังหรือพลาดหวังมาจากร้านไหนๆ เซมาซบอกอ้อมบิ๊กไบค์ได้นะคะ มาที่ร้านของเราครบจบได้รถใช้แน่นอน ทางร้านของเรามีให้เลือกมากกว่า 30 คัน การันตีด้วยการปล่อยรถ 3 ปีมากกว่า 700 คัน มีบริการหลังการขายที่ดี มีบริการฟรีค่าช่างตลอดอายุการใช้งาน ไม่ว่าคุณลูกค้าจะใช้งานไปกี่ปี ของร้านอ้อมบิ๊กไบค์ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งาน มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ โดยสถาบันการเงินมากกว่า 4 สถาบันการเงิน มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ การันตีรถล้มชน เครื่องเน่าเราไม่ขาย ที่สำคัญฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ปกติค่าจัด 13,000 ถึง 15,000 บาท ร้านอ้อมบิ๊กไบค์ฟรีค่าจัดเจ้าแรกในประเทศไทย ช่องทางการติดต่อเรานะคะ เบอร์โทร 084-377-1000 089-521-2000 เบอร์โทรออฟฟิศนะคะ 02-904-4469 Facebook นะคะ อ้อมบิ๊กไบค์มือสองรังสิตคลอง2ค่ะ IG นะคะอ้อมบิ๊กไบค์ค่ะ แล้วก็ Line Official นะคะ @PANPAN25 ค่ะ YouTube Channel นะคะ ช่องอ้อมบิ๊กไบค์มือสองค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงบิ๊กไบค์มือสองอย่าลืมนึกถึงอ้อมบิ๊กไบค์ค่ะ